สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็มาอยู่กับผมอั้มเอ๊งกันอีกเช่นเคยนะฮะ และสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิว skill ของอาชีพมิโกะนะครับผม ตั้งแต่เลเวล สิบ นะฮะ นี่เลยนะครับ จนถึงเลเวล หนึ่งร้อยแปด ว่าจะมีนะฮะ skill ยังไง แล้วก็มีความสวยงามหรือเปล่านะฮะ ยังไงก็มาดูพร้อมๆกันได้เลยนะครับผม และที่ผมจะรีวิว skill แรกนะครับก็คือ skill เวลสิบนั่นเองนะครับผม โอ้โห อันนี้ไม่ใช่แป๊บนึง เวลสิบคืออันนี้นะฮะ นี่นะฮะ คือ skill เวลสิบนะครับของอาชีพมิโกะ เดี๋ยวผมเอาไอ้ตัวนี้ออกไปก่อนครับ นี่นะฮะ คือ skill เวลสิบครับผม ต่อมานะฮะ คือ skill เวลยี่สิบห้านะครับ อันนี้คือ skill เวลยี่สิบห้านะครับ อ่า ต่อมานะฮะ คือ skill เวลสามสิบห้าครับ คือ skill นี้นะครับ ชาร์จแล้วก็ทิ่มครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> หมา bug ผมว่ามันออกก่อนก็แล้วกัน เห็นแล้วทุเรศ โอเค นี่นะฮะ ต่อมานะครับ สี่สิบห้า นะครับ สี่สิบห้า อันนี้นะครับ อ่ากระสุนวงจักรครับผม <laughs> ปั้นก่อนนะฮะ แล้วก็ปล่อยลูกออกไปนะครับ ต่อมานะฮะ skill เวลห้าสิบนะครับ อันนี้ skill โอ้โห skill เวลห้าสิบสวยอยู่นะ skill เวลห้าสิบเป็น skill หมู่สามตัวนะฮะ ซึ่งเป็น skill หมู่ท่าแรกนะครับของอาชีพมิโกะนะครับ คือมันมันกว้างนะครับ มันกว้างมากนะฮะสำหรับเอ่อ skill อาชีพมิโกะนะครับ นี่นะฮะคือ skill เวลห้าสิบนะครับ ต่อมานะฮะคือ skill เวลห้าสิบสามนะครับ อันนี้คือห้าสิบสาม ห้าสิบสามนี่ปลายคาถานี่สวยนะครับ ขอบเขตในการเหวี่ยงก็ สองทีนะครับ ต่อมาคือ skill เวลหกสิบหกครับผม skill เวลหกสิบหก ฮะ skill เวลหกสิบหกไม่ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรมากมายนะฮะมีปล่อยพลังพอปล่อยพลังใส่ศัตรูปุ๊บมันจะมีเอฟเฟกต์แค่ตรงปลายคาถานิดเดียวครับ แต่ตอนปล่อยออกไปไม่มีอะไรนะครับ ต่อมามาดูเจ็ดสิบสามครับผม อันนี้เจ็ดสิบสามนะครับ เหมือนตีกอล์ฟครับผมเจ็ดสิบสามนะฮะ ต่อมาแปดสิบครับ แปดสิบเหมือนกันนะครับแต่ใส่เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์รอบๆนิดนึงครับ ต่อมาเป็น skill เวลหกสิบนะฮะขั้นที่สองนะครับ ก็ ถือว่าโอเคครับผม ถือว่าสวยนะฮะ ต่อมาหกสิบห้าครับ ท่านี้ผมว่าสวยนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยสวยเลยนะครับ มันมีมิติในการ เอาคาถาออกมาครับเอาคาถาออกมาใช้ประโยชน์นะฮะสำหรับ skill นี้นะครับ ต่อมาแปดสิบครับผม skill แปดสิบนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เป็น skill หมู่นะฮะสำหรับ skill นี้ นี่นะครับ ต่อมาเก้าสิบครับ เก้าสิบเป็นสว่านนะครับเหมือน เหมือนสว่านพุ่งไปข้างหน้าครับ ก็มีประมาณนี้ครับ ต่อไปเก้าสิบเจ็ดครับ เหวี่ยงปุ๊บแล้วก็กระโดดถอยหลังครับเป็น skill หมู่เหมือนกันครับ ต่อมาหนึ่งร้อยครับ หนึ่งร้อยนี่ ร้อยสี่ครับ ปัดลงล่าง เมื่อกี้ฟาดขึ้นบนฮะอันนี้ปัดลงล่างครับ ร้อยสี่นะฮะ ต่อมาร้อยแปดครับ เป็น skill หมู่นะฮะ อ่ะร้อยแปดเดี๋ยวผมจะไปตรง monster เยอะๆก็แล้วกันนะครับ นี่ครับร้อยแปดเป็น skill หมู่นะครับ สำหรับ skill หนึ่งร้อยแปดของอาชีพมิโกะนะฮะ ผมว่าสวยนะ ถ้ามันไม่ bug ตรงดินนะครับ ถ้าถ้าดินขึ้นมาเต็มเห็น skill ครบนะฮะ ผมว่า skill นี้เป็น skill ที่สวยนะครับ เหมือนกันทั้งหมดนะฮะ ทั้งธรรมะและอธรรมนะครับสำหรับ skill ของอาชีพมิโกะนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะฮะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เนี่ยสวัสดีครับ